สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ สหรัฐอเมริกาจะเริ่มเก็บภาษี104% สำหรับสินค้าจากจีนตั้งแต่วันนี้ค่ะ หลังจากที่ปักกิ่งไม่ปฏิบัติตามกำหนดเวลาของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในการยกเลิกมาตรการตอบโต้ เป็นคำยืนยันจากแคโรไลน์เลวิตซึ่งเป็นโฆษกทำเนียบขาวโดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรของจีนประกาศว่าจีนจะกำหนดภาษีเพิ่มเติม34%สำหรับสินค้าทั้งหมดที่นำเข้าจากสหรัฐเพื่อเป็นการตอบโต้ซึ่งทรัมป์สวนกลับทันทีโดยระบุเมื่อวันจันทร์ว่าเขาจะเพิ่มภาษีสำหรับสินค้านำเข้าจากจีนอีก50%โดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้เว้นแต่ปักกิ่งจะยกเลิกภาษีตอบโต้ภายในเมื่อวานนี้โดยหากจีนไม่ถอนการขึ้นภาษี34%ที่อยู่เหนือการละเมิดทางการค้าที่ดำเนินมายาวนานภายในวันที่ 8 เมษายนสหรัฐจะเรียกเก็บภาษีเพิ่มเติมจากจีนอีก50%มีผลตั้งแต่วันนี้นอกจากนี้การเจรจาทั้งหมดกับจีนเกี่ยวกับคำขอประชุมกับเราจะสิ้นสุดลงขณะที่จีนกล่าวหาว่าภาษีใหม่ของสหรัฐเป็นการกลั่นแกล้งโดยโต้แย้งว่าสิ่งดังกล่าวคุกคามความมั่นคงต่อระเบียบเศรษฐกิจโลกและยกระดับความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสองเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศเพิ่มงบประมาณด้านการทหารของสหรัฐสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง1ล้านล้านดอลลาร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะโดยระบุระหว่างประชุมร่วมกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลที่ทำเนียบขาวแม้ว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันจะใส่ใจเรื่องต้นทุนและค่าใช้จ่ายอย่างมากแต่กองทัพก็เป็นส่วนที่รัฐบาลต้องการเสริมความแข็งแกร่งเป็นพิเศษ พีท เฮกเซธรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสหรัฐให้คำมั่นที่จะเพิ่มขีดความสามารถในการรบและประสิทธิภาพของกองทัพสหรัฐโดยงบประมาณกลาโหมที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยในวันถัดมาเฮกเซธได้โพสต์ข้อความชื่นชมความพยายามที่จะเพิ่มศักยภาพทางทหารของทรัมป์ผ่านบัญชีส่วนตัวบนแพลตฟอร์ม X ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังสร้างกองทัพของเราขึ้นใหม่และดำเนินการอย่างรวดเร็วพร้อมขอบคุณทรัมป์สำหรับการตัดสินใจครั้งสำคัญนี้ความพยายามในการเพิ่มศักยภาพทางทหารดังกล่าวเกิดขึ้นในขณะที่รัฐบาลทรัมป์กำลังลดทอนค่าใช้จ่ายที่เกินความจำเป็นจากงบประมาณของรัฐบาลกลางผ่านกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือ DOGE ที่จัดตั้งขึ้นใหม่ภายใต้การนำของอีลอน มัสก์โดยได้ดำเนินการปลดพนักงานของรัฐบาลกลางไปแล้วประมาณ 280,000 คนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาค่ะ ไปต่อกันที่อิหร่านกันบ้างค่ะที่ประกาศว่าจะเริ่มการเจรจาระดับสูงกับสหรัฐที่โอมานช่วงสุดสัปดาห์โดยเป็นคำยืนยันตามคำประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ว่าทั้งสองฝ่ายจะหารือเกี่ยวกับปัญหาความขัดแย้งเรื่องโครงการนิวเคลียร์ของเตหะรานโดยการเจรจาจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่โอมานตามข้อมูลที่รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านอับบาส อารักชีกล่าวเมื่อวันอังคารพร้อมกับเสริมว่าการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรเป็นเป้าหมายหลักของอิหร่านซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2565 ที่สหรัฐและอิหร่านจะเข้าร่วมการเจรจานิวเคลียร์อย่างเป็นทางการโดยยังไม่แน่ชัดว่าสตีฟ วิตคอฟและอารักชีจะพบกันจริงๆหรือไม่ซึ่งทรัมป์กล่าวที่ทำเนียบขาวเมื่อวันจันทร์ต่อหน้านายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูทำให้เกิดความสับสนโดยระบุว่าเป็นการเจรจาแบบตรงทรัมป์ระบุว่าเราจะมีการประชุมครั้งใหญ่ในวันเสาร์และเราจะเจรจากับพวกเขาโดยตรงขณะเดียวกันพัฒนาการล่าสุดนี้ก็เกิดขึ้นหลังความตึงเครียดเพิ่มขึ้นช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานำไปสู่ความกังวลในหมู่รัฐบาลภูมิภาคว่าเตหะรานและวอชิงตันกำลังเดินหน้าสู่ความขัดแย้งหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วทรัมป์ส่งจดหมายถึงผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีเรียกร้องให้เขาทำข้อตกลงใหม่หรือเผชิญกับการโจมตีทางทหารที่อาจเกิดขึ้น สำหรับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านครองความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดและมักเป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐมากว่า 20 ปีโดยทั้งสองประเทศไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่การปฏิวัติอิสลามในปี 2522 และมีการติดต่อโดยตรงในโอกาสที่หายากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาเริ่มการเจรจานิวเคลียร์ในช่วงการดำรงตำแหน่งของประธานาธิบดีบารักโอบามาค่ะ ยังคงอยู่กันที่ความเคลื่อนไหวของสหรัฐแต่ว่าไปกันที่นโยบายภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะที่กลุ่มนักการเงินและนักลงทุนมหาเศรษฐีชาวอเมริกันวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีทรัมป์เกี่ยวกับมาตรการภาษีครั้งใหญ่โดยเรียกมาตรการนี้ว่าเป็นคำแนะนำที่ไม่ดีและเตือนถึงผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจเกิดขึ้น2 เมษายนที่ผ่านมาทรัมป์ได้กำหนดภาษีขั้นต่ำ10%สำหรับการนำเข้าทั้งหมดและแนะนำอัตราภาษีตอบโต้ตั้งแต่11%ถึง50%สำหรับหลายสิบประเทศที่ทรัมป์กล่าวหาว่าไม่สมดุลทางการค้าและไม่เป็นธรรมจีนตอบโต้ด้วยภาษีตอบโต้34%สำหรับการนำเข้าจากสหรัฐขณะที่หลายประเทศแสดงความเต็มใจที่จะเจรจากับวอชิงตันแต่ข่มขู่ด้วยมาตรการตอบโต้หากการเจรจาล้มเหลวตลาดโลกมีปฏิกิริยาอย่างรุนแรงดัชนีหลักในสหรัฐยุโรปและเอเชียร่วงลงติดต่อกันนานถึง3วัน ด้านเจมี่ ดิมอนซึ่งเป็น CEO ของ JP Morgan Chase วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงในจดหมายประจำปีถึงผู้ถือหุ้น โดยเตือนว่ามาตรการดังกล่าวอาจจะเพิ่มเงินเฟ้อและความเสี่ยงของภาวะถดถอย โดยผลกระทบเชิงลบนั้นยากที่จะย้อนกลับได้ด้านเคนแลงโกนซึ่งเป็นมหาเศรษฐีผู้ร่วมก่อตั้งร้านค้าปลีกโฮมดิโปวิพากษ์วิจารณ์ว่าภาษีดังกล่าวสูงเกินไปและเร่งรีบเกินไป โดยเขาอธิบายเพิ่มเติมว่าภาษีเพิ่มเติม34%สำหรับจีนนอกเหนือจาก20%ที่มีอยู่ก้าวร้าวเกินไปและเร็วเกินไปส่วนภาษี46%สำหรับเวียดนามนั้นไร้สาระขณะที่สแตนลีย์ ดรักเคเมเลอร์ซึ่งเป็นนักลงทุนกองทุน Hedge Fund ซึ่งเป็นที่ปรึกษาคนสนิทของรัฐมนตรีคลังสกอตต์เบสเซนโพสต์ข้อความสั้นๆบน X ว่าผมไม่สนับสนุนภาษีที่เกิน10%ขณะที่บิล แอคแมนนักลงทุนและมหาเศรษฐีเรียกภาษีดังกล่าวว่าเป็นสงครามนิวเคลียร์ทางเศรษฐกิจค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่ความกังวลของสื่อมวลชนสหรัฐค่ะหลังจากมีอนาคตของเครื่องบินรบรุ่นที่ 6 F-47 ของสหรัฐถูกรายงานออกมาหลังจีนประกาศเมื่อวันศุกร์ว่าจะดำเนินมาตรการควบคุมการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับธาตุหายากขนาดกลางและขนาดใหญ่บางรายการรวมถึงทรัพยากรที่สำคัญของระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินซึ่งผู้เชี่ยวชาญจีนให้ความเห็นเมื่อวันอังคารว่ามาตรการควบคุมการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวข้องกับแร่ธาตุหายากของจีนอาจกระทบอย่างหนักต่ออุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของสหรัฐเรียกว่าเป็นการตอบโต้มาตรการภาษีศุลกากรตอบโต้โดยระบุว่าขีดความสามารถด้านอุตสาหกรรมการทหารของสหรัฐมีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญโดยมาตรการจำกัดการส่งออกแร่ธาตุหายากของจีนไปยังสหรัฐครอบคลุมทรัพยากรที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินซึ่งอาจส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการพัฒนาเครื่องบิน F-47 ด้านบริษัทที่ปรึกษา SFA Oxford ให้ข้อมูลว่าเครื่องบิน F-47 ต้องพึ่งพาธาตุหายากหลายชนิดเช่นนีโอดิเมียม เพรซิโอดิเมียม รวมถึงดิสโพรเซียมและเทอร์เบียมสำหรับการผลิตแม่เหล็กประสิทธิภาพสูง อุปกรณ์ขับเคลื่อนและระบบเรดาร์ที่สำคัญคือประมาณ5% ของการใช้ธาตุหายากในสหรัฐเป็นการใช้งานด้านการป้องกันประเทศซึ่งบลูมเบิร์กรายงานเมื่อวันศุกร์ว่ามาตรการควบคุมดังกล่าวจะส่งผลกระทบในวงกว้างต่อบริษัทสหรัฐเนื่องจากธาตุหายากเหล่านี้ถูกใช้ในเลเซอร์เชิงแสงอุปกรณ์เรดาร์แม่เหล็กกำลังสูงสำหรับกังหันลมสารเคลือบเครื่องยนต์เจ็ตระบบสื่อสารรวมถึงเทคโนโลยีขั้นสูงอื่นๆได้ ขณะที่โฆษกกระทรวงพาณิชย์ของจีนระบุว่ามาตรการควบคุมการส่งออกสินค้าที่เกี่ยวกับแร่ธาตุหายากบางชนิดซึ่งมีผลบังคับใช้ทันทีเมื่อวันศุกร์มีเป้าหมายเพื่อคุ้มครองความมั่นคงและผลประโยชน์ของจีนให้ดียิ่งขึ้นรวมถึงปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศเกี่ยวกับการไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์และพันธกรณีระหว่างประเทศอื่นๆค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ